ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Sphere ช่องที่รวมความหลงใหล และพลังแห่งยนตรกรรมไว้ด้วยกันวันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับสิ่งที่น่าตื่นเต้นสุดๆ กับ Mitsubishi Jeep J5 รุ่นปี 2026 รถคันนี้ไม่ใช่แค่ SUV ทั่วไป แต่มันคือคำประกาศอันกล้าหาญของ Mitsubishi ที่กำลังนิยามใหม่ ให้กับความหรูหรา และความแกร่งสำหรับนักผจญภัยรุ่นใหม่ เตรียมตัวให้พร้อมเพราะนี่จะเป็นการเดินทางที่เร้าใจไปกับทุกความสามารถของ J5 คันนี้ เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อน Mitsubishi Jeep J5 รุ่นปี 2026 ดึงดูดทุกสายตาทันที ตั้งแต่แรกเห็นดีไซน์ภายนอกเป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความแข็งแกร่ง และความล้ำสมัยกระจังหน้าได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด ด้วยเส้นโครเมียมหนาที่ผสานเข้ากับไฟหน้าเลดแบบเฉียบคมให้ลุคที่ทั้งดุดันและชาญฉลาดไฟ daylight LED ดีไซน์รูปตัวทีสื่อถึงทั้ง toughness และเทคโนโลยี เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้คมชัด และดูมีอากาศพลศาสตร์ พร้อมกับท่าทางของรถที่พร้อมลุยในทุกสถานการณ์ วิศวกรมิตซูบิชิต้องการให้ J5 มีรูปลักษณ์ที่ดูหรูหรา แต่ยังคงความสมบุกสมบันไว้ครบถ้วนความสูงจากพื้นดินที่มากขึ้นแผ่นกันกระแทกด้านล่าง และล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วแสดงถึงความพร้อมสำหรับการผจญภัย ในขณะเดียวกันสีทูโทน และเส้นข้างตัวถังที่เฉียบคม ก็เพิ่มความพรีเมียมให้รถคันนี้ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบเส้นต่อเนื่อง และยางอะไหล่ที่ถูกประสานอย่างลงตัวกับฝาท้ายรักษา DNA ความเป็น Jeep ไว้อย่างชัดเจน เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารคุณจะสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างสมบูรณ์แบบ J5 รุ่นใหม่ ถูกออกแบบให้หรูหรา แต่ทนทานเหมาะกับทั้งการเดินทางไกล และเส้นทางวิบากวัสดุภายในใช้หนังแท้คุณภาพสูงผสานกับอลูมิเนียมขัดเงา และไฟ Ambient ที่เปลี่ยนสีตามโหมดการขับขี่หน้าจอสัมผัส Infotainment ขนาด 12.9 นิ้วโดดเด่นกลางคอนโซลกลาง พร้อมระบบเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย ด้านหลังพวงมาลัยมีหน้าจอดิจิทัล ขนาด 12 นิ้ว ที่แสดงข้อมูลการขับขี่ครบถ้วน ทั้งความเร็วระบบนำทางและข้อมูลการขับขี่แบบออฟโรดแบบเรียลไทม์นอกจากนี้ยังมีผู้ช่วย AI ของ Mitsubishi ที่สามารถสั่งงานด้วยเสียง เพื่อปรับอุณหภูมิ เปิดนำทางหรือแม้แต่แนะนำเส้นทางออฟโรดที่ดีที่สุดใกล้คุณ เบาะนั่งทั้งคู่หน้าและหลังรองรับระบบทำความร้อน และระบายอากาศเบาะหลังสามารถเอนปรับได้ พร้อมช่องชาร์จ USB-C และระบบควบคุมอุณหภูมิแยกส่วนมอบความสะดวกสบายให้ผู้โดยสารทุกที่นั่งหลังคาพาโนรามิกซันรูฟช่วยให้รู้สึกโปร่งโล่ง และใกล้ชิดธรรมชาติมากขึ้น มาถึงเรื่องขุมพลัง Mitsubishi Jeep J5 ปี 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์หลายตัวเลือกรุ่นพื้นฐาน ใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์ 2.4 ลิตร ให้กำลัง 285 แรงม้าแรงบิด 430 นิวตันเมตร ส่วนรุ่นท็อปจัดเต็ม ด้วยเครื่องยนต์ V6 เทอร์โบคู่ขนาด 3.0 ลิตร ให้พลังสูงสุดถึง 385 แรงม้า และแรงบิดกว่า 600 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่ตอบสนองได้อย่างนุ่มนวลและแม่นยำ สำหรับคนที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม Mitsubishi ยังมีรุ่น Plug-in Hybrid ที่รวมเครื่องยนต์ 2.4 ลิตร กับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ให้กำลังรวมประมาณ 350 แรงม้า สามารถวิ่งด้วยพลังงานไฟฟ้าล้วนได้ถึง 70 กิโลเมตร เหมาะสำหรับการขับในเมืองแต่ยังพร้อมลุยทุกพื้นที่ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Super Select 4WD2 ถูกพัฒนาใหม่ พร้อมโหมดขับขี่อัจฉริยะเช่น Snow Mud Sand Rock และ Auto Terrain ที่ปรับตามพื้นผิวถนน โดยอัตโนมัติระบบกันสะเทือนใหม่ มาพร้อมโช้คแบบปรับอัตโนมัติ ช่วยให้การขับขี่มั่นคง และนุ่มนวลแม้ในสภาพถนนที่ท้าทาย มุมไต่มุมจากและความสามารถในการลุยน้ำถูกปรับให้ดีขึ้น โดยสามารถลุยน้ำได้สูงสุดถึง 800 มิลลิเมตร พร้อมกล้อง 360 องศาแบบมุมมองใต้ท้องรถที่ช่วยให้คุณควบคุมทุกการเคลื่อนไหวได้อย่างมั่นใจ ในด้านความปลอดภัย J5 รุ่นใหม่นี้อัดแน่น ด้วยเทคโนโลยีล่าสุดของ Mitsubishi เช่น ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบปรับตามรถหน้าระบบเตือนมุมอับระบบเตือนรถตัดหลังระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน และระบบตรวจจับอาการเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่โครงสร้างตัวถังผลิตจากเหล็กน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงทำให้ทั้งปลอดภัย และควบคุมได้ดียิ่งขึ้น เมื่อพูดถึงสมรรถนะการขับขี่ J5 ให้ความรู้สึกที่มั่นคง และหรูหราการบังคับเลี้ยว แม่นยำ ขึ้นการเก็บเสียงในห้องโดยสารยอดเยี่ยม และระบบกันสะเทือนใหม่ ช่วยซับแรงกระแทกได้อย่างดีเยี่ยม ในส่วนของเทคโนโลยีอัจฉริยะ J5 รองรับระบบ Wi-Fi ในรถยนต์ การอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบ OTA และสามารถสั่งงานรถจากระยะไกลผ่านแอป Mitsubishi Connect ไม่ว่าจะเป็นการสตาร์ทรถปรับอุณหภูมิตรวจสอบแบตเตอรี่หรือหาตำแหน่งรถก็ทำได้ง่ายจากมือถือของคุณ ระบบ Dynamic Efficiency ช่วยปรับสมดุลพลังงาน เพื่อให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น โดยเฉพาะรุ่นไฮบริดที่สามารถวิ่งได้ไกลกว่า 900 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ และเติมน้ำมันเต็มถัง Mitsubishi J5 รุ่นปี 2026 คือรถที่สร้างมาเพื่อคนที่ต้องการทุกอย่างในคันเดียว ทั้งพลังเทคโนโลยีความหรูหรา และความอเนกประสงค์มันคือเพื่อนคู่ใจของคนรักการผจญภัย ที่พร้อมไปได้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นภูเขาป่าหรือเมืองใหญ่ ราคาจำหน่ายจะขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศแต่ Mitsubishi ตั้งใจให้ J5 มีราคาที่แข่งขันได้กับคู่แข่งอย่าง Toyota Land Cruiser Prado Ford Everest และ Jeep Wrangler สรุปแล้ว Mitsubishi J5 ปี 2026 คือก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของ Mitsubishi ที่ผสมผสานความสามารถในการลุยเข้ากับเทคโนโลยีและดีไซน์ ที่ล้ำยุคเป็นการกลับมาของตำนานที่พร้อมก้าวสู่อนาคตอย่างสง่างาม ถ้าคุณคือคนที่รักการผจญภัย แต่ไม่อยากละทิ้งความสะดวกสบาย J5 คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบสำหรับคุณ ขอบคุณที่รับชม Auto Sphere ช่องที่พาคุณไปสัมผัสยนตรกรรมใหม่ จากทั่วโลกอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดข่าวสารล่าสุดแล้วพบกันใหม่ ในตอนต่อไปขอให้การเดินทางของคุณเต็มไปด้วยพลังและอิสระ ในทุกเส้นทาง